ตอนนี้ผมกำลังพาทุกคนขึ้น พระธาตุภูสี เป็นภูเขาที่อยู่กลางเมืองหลวงพระบางเลยนะครับ ขึ้นไปไหว้พระแล้วก็ชมวิว เป็นไงทุกคนมองเห็นยัง เนี่ยครับ วิวเมืองหลวงพระบาง โอ้ยังเหนื่อยเลย ดีทุกคน วันนี้กำลังจะไป เที่ยว เมืองหลวงพระบาง ไปเดี๋ยวไปขึ้นเครื่องกัน ว้ายหลวงพระบาง delay ไม่เป็นไร delay แค่ครึ่งชั่วโมงเองรอได้ ออกแล้วออกแล้ว
1 hour later.
ถึงแล้วหลวงพระบาง เปลี่ยนซิมการ์ดก่อน
Okay.
ตั๋วรถเข้าเมือง รอคิวอยู่ ตอนนี้แลกซิมการ์ดเรียบร้อยแล้ว ได้ตั๋วแท็กซี่แล้ว จ่ายเป็นเงินไทย 170 บาท ตอนนี้รออยู่ เดี๋ยวแท็กซี่มารับ แล้วไม่ใช่แท็กซี่อ่ะเขาบอกเป็นรถตู้ ก็คือเป็นรถตู้รับส่งสนามบินแหละ สนามบินเข้าเมือง
Okay.
คือถ้าเหมามันแพง คนเดียวเนี่ยก็เกือบ 2,000 ไปรถโดยสารนี่หว่า 170 บาท สบายๆ โอเค โอเค มาคนเดียว ขอนั่งด้านหน้าแล้วกัน คนไทยมาเที่ยวหลายบ่
หลาย
มาหลาย
เมื่อกี้ก็ไปส่งคนไทยไปอันนั้นนี่ไปเพิ่นไปรถไฟ
อ๋อ ไปต่อรถไฟ
แม่น
อากาศดีเนาะหลวงพระบางเนาะ
แม่นแม่นยามเช้าแล้วหนาวๆยามสวยแล้วฮ้อน
<laughs> ปีใหม่เขาจัดปีใหม่บ่ในเมือง
จัดจัดจัดโอ้ปีนี้แห้งนักล่ะ
ปีนี้จัดไงเลยบ่
จัดใหญ่เลยเพราะว่า
โอ้ยโชคดีเด้
เออ2 ปี <laughs> บ่ได้เฮ็ดหยังเด้อ
ตั้งแต่โควิดบ่ได้จัด
แม่น
ปีนี้โชคดี
เออปีนี้โชคดีก็เฮ็ดใหญ่
อ๋อเขาบอกว่าโชคดีทุกคน ปีนี้ที่ผมมาเนี่ย มาหลวงพระบางปีนี้ปีนี้เขาจัดใหญ่สุดแล้วนะ
ครับ
เพราะว่าโควิดเนี่ยไม่ได้จัด
เออ
งั้นเดี๋ยวติดตามผมแล้วกันนะ
อ่า
ตอนนี้ถึงที่พักแล้ว 58 ดอลลาร์นั่นบอก
แม่นแม่นแล้วรู้สึกบ่ฮ้อน
58 ดอลลาร์ไปเป็นเงินไทยก็คือ 2,000 โอเค มีค่าห้องจ่ายเต็มเลยเนาะ
เจ้า
เดินเพลินเลยอะ ถนนคนเดินอะ เพลินมาก ตอนนี้กำลังขึ้นพระธาตุภูสี
Okay.
พระธาตุภูสีครับ ตอนนี้ขึ้นภูเขามาแล้ว เป็นบันไดหลายขั้นเลย เหนื่อย ตอนนี้ผมกำลังพาทุกคนขึ้น พระธาตุภูสี เป็นภูเขาที่อยู่กลางเมืองหลวงพระบางเลยนะครับ ขึ้นไปไหว้พระแล้วก็ชมวิว ถึงแล้วทุกคน โอ้ เป็นไงทุกคนมองเห็นยัง เนี่ยครับ วิวเมือง หลวงพระบาง โอ้ยังเหนื่อยเลย ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งแม่น้ำตรงนี้นะครับคือตลาด หลวงพระบาง Night Market นะฮะที่ผมเดินมาเมื่อสักครู่ จุดนู้นคือจุดที่ผมพัก แล้วก็เป็นแม่น้ำพระธาตุภูสีเนี่ยเป็นจุดชมวิวประจำเมือง หมายถึงว่าจุดชมวิวดูตัวเมืองหลวงพระบางได้รอบเลยนะฮะรอบเลย ตอนเช้าเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศซึ่งมีหมอกเยอะส่วนตอนเย็นเนี่ยจะมองเห็นพระอาทิตย์ตกดิน พระธาตุภูสีนะครับทุกคนถ้าเกิดใครมาหลวงพระบางเนี่ยก็แนะนำให้ขึ้นมาสักการะบูชานะครับ ถ้ามีเวลาขึ้นมาตั้งแต่หัววันเพื่อมาไหว้พระขอพรนะครับ แล้วก็ตกเย็นเนี่ยก็รอดูพระอาทิตย์ตกดิน แต่ถ้าเกิดว่าตอนเช้าอยากดูหมอกสวยๆยามเช้าก็มาอีกรอบหนึ่งได้ แต่ผมเนี่ยมาค่ำนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่มาบ่อยมากนะครับ ก็เลยไม่ได้มาเก็บบรรยากาศตอนขึ้นบันไดหรืออะไรต่างๆนะครับ จริงๆขึ้นบันไดเนี่ยมันก็ชันพอสมควรแต่มันขึ้นประมาณ 400 เมตร 300 เมตรประมาณเนี้ยครับ ก็พอไหวแล้วก็มีจุดพักเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยก็จะเป็นพระธาตุเนี่ยครับ เนี่ยครับ จุดบริเวณนี้ก็คือจุดไหว้พระแต่ตอนนี้น่าจะปิดแล้วตอนนี้มันก็ประมาณ6 โมง 6 โมงครึ่งนะครับ ทุกคน ก็ปิดแล้วตอนนี้คนก็เริ่มทยอยลง ผมก็ตอนนี้ผมกำลังลงจากพระธาตุแล้ว
ตอนเช้าๆก็จะมีคนมารอใส่บาตรนะครับทุกคนที่หลวงพระบาง
ตอนนี้ผม นั่งรถจากหลวงพระบางไปที่สนามบินแล้วทุกคน ความน่ารักของนักเรียน ลาวนี่เห็นนะเด็กๆอย่างเงี้ยเนี่ย เขาจะใส่สิ้น หรือผ้าถุงนั่นแหละครับ น่ารักดี ค่ารถจากตัวหลวงพระบางไปสนามบินเนี่ยครับทุกคนถ้ามาคนเดียวนะถ้ามาคนเดียวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนะทุกคนต้องต่อราคานิดนึงประมาณ 100,000 กีบ 100,000 กีบแต่ถ้าเกิดว่าคุณมา2คนเนี่ยเขาก็อาจจะเรียก150,000นะครับ150,000คนเดียวเนี่ยถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ130 บาท 150,000 กีบก็ประมาณ190 100ประมาณเกือบ200ครับทุกคนรถก็จะเป็นรถอย่างเงี้ยครับหรือรถตุ๊กๆก็ใช่นะรถ3ล้อครับก็ราคาประมาณนี้ต่อพี่เขานิดนึงนะครับ อากาศหนาวมาก เย็นเจี๊ยบเลย ตอนนี้มัน13 องศา โอ้ เย็นหนาวหนาวฟันออกปากเลยเนี่ยฟันออกปากเลย ถึงแล้วทุกคน เนี่ยสนามบิน หลวงพระบาง International Airport โอ้ย100,000 กีบ เรียบร้อย100,000 กีบเนาะ ขอบใจเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินหลวงพระบางแล้วนะครับทุกคนทริปนี้เนี่ยผมไปหลายที่ผมจะตัดคลิปเป็นตอนๆก็เช่นวัดอะไรเงี้ยครับหรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยครับ ก็มีหลายคลิปด้วยกันยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับก็ยอมรับว่าวันนี้มาหลวงพระบางเนี่ย 3-4 วันเนี่ยสดชื่นกับบรรยากาศมากอากาศดีนะครับอากาศยอมรับว่าหนาวมาก หนาวจริงๆเตรียมตัวมาให้ดีนะครับช่วงธันวามกรานะครับเตรียมตัวมาให้ดีหนาวจริงหนาวจริงอาหารการกินนะครับทุกคนก็ โอเคด้วยความที่ผมเป็นคนกินง่ายก็เลยไม่ได้มีอุปสรรคในเรื่องของการกินส่วนที่พักเนี่ย ผมนอนเป็นเกสต์เฮาส์คืนหนึ่งไม่กี่ร้อยนะครับ200-300แต่ว่าโอเคสำหรับผมแล้วเนี่ยขอให้ได้นอนแล้วก็มีห้องน้ำก็เพียงพอแล้วนะครับทริปหลวงพระบางแนะนำนะครับถ้าใครทุกคนที่มาเนี่ยอยากรู้ว่าตรงไหนไม่ควรพลาดเนี่ยให้ดูคลิปของผมหลายๆที่ที่ผมไปนะครับรับรองนะครับว่ามาหลวงพระบางแล้วคุณก็จะไม่พลาดนะครับมีหลายๆที่ที่ผมยังไม่ได้ไปนะครับยังไงผมจะกลับมาเก็บสถานที่อีกหลายๆที่เลยนะครับ รวมทั้งเมืองงอยเมืองเฟืองนะครับแล้วก็บ่อเต็งนะครับรวมทั้งมีหลายๆคนบอกให้ผมพาขึ้นรถไฟฟ้าความเร็วสูงเดี๋ยวรอนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอนิดนึงพอดีทริปนี้เนี่ยเวลาไม่พอก็เลยยังไม่ได้ไปงั้นเดี๋ยวรอทริปหน้านะครับ
Okay.
คลิปนี้ผมขอปิดเท่านี้นะครับบ๊ายบายหลวงพระบางสบายดีหลวงพระบางใครคิดถึงหลวงพระบางตามผมมานะครับ